มามันคือเงินข้างหน้า
มีไฟอีกอันนึงเลยจ้ะ
อาจารย์ก้มเบาพูด
อาจารย์
จะอยู่ท้ายเยอะไหมเอ่ยพวกเธอ
โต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 
นี่นะอาจารย์ออกตัวเองพี่ขัดหลังเอง
เอ้ยตามโตตามโต
ห้าหก
ยังรับได้อยู่
น้ำหนักคุณก็กำลังนักเรียนกับผู้สี่กัน
สองร้อย
ได้จริงนะคะ
สองร้อย
ได้งานได้จริงนะคะได้งานได้จริงนะคะ เดี๋ยวเล่นด้วยค่ะ
โรงเรียนโรงเรียนอุเทนวิทยา
ป้ายทะเบียนสองห้าห้าห้า
ศรีวรนาวา
คุณพลเทวดา
เอากลับวันนี้เอากลับพอแล้วพอแล้ว
นางคำปิว จานทางหน้ามันคืออันนั้น
ข้างหลังไหล
เออข้างหน้าทุกคนเยอะ
ยกล้อ
จากอาจารย์กบพันน้ำหนักว่าสามสิบนี้
ไปเข้าไปเข้าไป
เฮียเอียงเลย
เอียงเอียงเลยเอียงกระทบหัว
มาทางนี้สิ
เดี๋ยวรถเดี๋ยวรถเอาเรามาทางนี้แบบนี้
ชนชนชน
ปัง
โอ้
วุดวิดวุดวิดนิ่มไม่ใช่อุจจาระอุจจาระครับ
จับจับจับปล่อยบอสปล่อยพอแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยน่ะ
โอเคใช้ได้
เอ็นตามเลยโกนสู้บาดนี้
ลงปูได้เอออวยแบบนี้แม่เอาไปเลย
ตุย
เข้าฝั่ง
ปัง
เยซ่า
เข้าฝั่งพอแล้วแบบนี้
เฮ้ยอาจารย์ยังมาไม่ได้
เยี่ยมค่ะเยี่ยม
นางเงือก
โอ้
ยานุช
โกนก็น่าดู
ไปแบบนี้เอา
นางเอกเรื่องนางเงือก
มามาไป
ได้นะ
เอายกซ้ายยกมานี่ยก